รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะมาพบกับพวกเราสองคน ในรายการ Ladyboy ซอย 4 ค่ะกับหนูแบงกี้ค่ะ
Ladyboy ซอย 4 ค่ะ และหนูกอซซี่ค่ะ วันนี้นะคะ ในรายการของเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับการถักไหมพรมให้เป็นตุ๊กตาค่ะ ถ้าพร้อมแล้วตามพวกเราสองคนมาได้เลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็พากันมาอยู่ที่ถึงที่บ้านของคุณป้าป้อแล้วนะคะ งั้นเราก็เข้าไปข้างในกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราสองคนก็ได้มาอยู่กับคุณป้าป้อแล้วนะคะ คุณป้าป้อคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณป้าคะ ตอนนี้คุณป้ากำลังนั่งทำอะไรอยู่เหรอคะ
กำลังทำตุ๊กตาอยู่
อ๋อ ช่วยสอนพวกหนูสองคนในวิธีการทำตุ๊กตาได้ไหมคะ
ได้
อ๋อ ค่ะ
สำหรับอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
ก่อนก็มีเข็ม
Ow. This kitten got your tongue tied in knots, I see. Spit it out, 'cause I'm dying for company. I notice that you got it, you notice that I want it. You know that I can take it to the next level, baby. If you want this goodness, sicker than the remix, baby, let me blow your mind tonight. I can't take it, take it, take no more. Never felt like this before. Come on, get me on the floor. DJ, what you waiting for? Oh.
พูดยัง ขั้นตอนแรกทำอย่างนี้นะทำโซ่ออกมาแบบนี้แบบนี้ เนี่ยเราจะทำโซ่ ก่อนออกมาแบบนี้วิธีทำขั้นแรกเนี่ย แล้วก็จะทำ แล้วก็จะโค้งกลับมาแบบนี้ โค้งกลับมา แบบนี้เนี่ยวิธีทำแล้วก็จะถักไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนั้น วิธีถัก ทำโซ่ก่อนขั้นแรก
ค่ะ แล้วคุณป้าคะช่วยแนะนำวิธีการทำมาพอเข้าใจหน่อยได้ไหมคะ
ได้ ทำ ขั้นแรกเอาทำแบบนี้ทำเป็นโซ่เป็นอะไรอย่างนี้
อ๋อค่ะ
ทำจับเข็มแบบนี้แล้วก็ทำเป็นโซ่ถัก นี้หมดเรียบร้อยแล้ว มันก็จะออกมาเป็นแบบเนี้ยเนี่ยลักษณะเนี่ยเป็นตัวอย่างนี้ก็ใช้ตัวนี้ก่อน
ค่ะ
เนี่ยพอเสร็จเป็นอย่างนี้แล้วก็ใช้อันนี้ยัดใส่เข้าไป ในหัวตุ๊กตา
อ๋อ
อ๋อเป็นใยสังเคราะห์ใช่ไหมคะ
เป็นใยสังเคราะห์ใส่แล้วเสร็จแล้วก็จะมีลูกตาไปใส่ตรงนี้ตรงนี้
อ๋
ติด
ค่ะ
อ
แล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้แบบนี้
อันนี้สำเร็จแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้สำเร็จแล้วเนี่ย
คะคุณป้า
อย่างนี้สำเร็จแบบนี้อย่างนี้ไม่ได้ใส่ลูกตา
อ๋อค่ะ
เราจะทำแบบไม่ใส่ลูกตาก็ได้ใช้เป็นแบบ
เพื่อนๆคะเห็นไหมว่าการที่เรามาทำอย่างเงี้ยมันก็จะได้ผลประโยชน์หลายอย่าง ต้องถามก็สินะคะเรื่องอย่างเงี้ย
แล้วผลประโยชน์นี่ได้ยังไงคะคุณป้า
ได้ผลประโยชน์พอเราทำเสร็จแล้วเราก็เอาไปวางขายตามโอท็อปที่มีงานโอท็อปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
งานโอท็อปก็จะเป็นขายเป็นตัวละ59 35อะไรได้ทั้งหมด
อ๋อเป็นการสร้างรายได้เสริมไปใน
อ๋อค่ะ
เป็นรายได้เสริมสำหรับเรานั่นแหละถ้าเราทำเรา
ตัวเลย อ๋อ
ในเวลาว่างใช่ไหม
เวลาว่างๆ
อ๋อค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณป้าป้อนนะคะที่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการถักไหมพรมให้เป็นตุ๊กตาค่ะเราก็จะสามารถนำประโยชน์ส่วนนี้นะคะไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณป้าป้อนมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ รายการของเราก็พาท่านผู้ชมได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการถักไหมพรมให้เป็นตุ๊กตา แล้วก็นำไปขายในตลาดนะคะ
ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณคุณป้าป้อนมากๆนะคะที่ให้ความรู้กับพวกเราค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะรายการของเรา Lady Boy ซอย 4 ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้
Ladyboy ซอย 4
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Easy come, easy go. That's just how you live. Oh, take, take, take it all, but you never give. Should've known you was trouble from the first kiss. Had your eyes wide open. Why were they open? Gave you all I had and you tossed it in the trash. You tossed it in the trash. You did. To give me all your love is all I ever ask. 'Cause what you don't understand is I'd catch a grenade for ya. Throw my hand on a blade for ya. I jump in front of a train for ya. You know I'd do anything for ya. Oh, I would go through all this pain. Take a bullet straight through my brain.